ไม่ต้องห่วงฉันจะเป็นอย่างไร ไม่ต้องห่วงฉันไม่เป็นอะไร ไม่ต้องกังวลอะไร มากไป แค่ได้รักเธอก็พอใจ ไม่ได้หวังอะไรมากมาย ครั้งหนึ่งที่เธอเคยรักก็ดีมากพอ ถึงแม้ว่าเธอจะทิ้งฉันไป ถึงแม้ว่าเธอจะมองข้ามไป ก็คนคนนี้ยังจะดีกับเธอเรื่อยไป ถึงแม้ว่ามันไม่เป็นอย่างฝัน สุดท้ายเราต้องเดินจากกัน แต่มันก็คุ้มที่เคยได้เป็นคนสำคัญ แม้ว่าเธอจะ